พระพุทธเจ้าไม่ได้ติเตียนตาบาไปเสียทั้งหมดพระองค์บอกว่าคามาน,นิบันพชิตไม่ควรเสพส่วนสุดสองอย่างคนมาเป็นนักบวชเนี่ยไม่ควรเสพส่วนสุดสองอย่างคือหนึ่งการประกอบตนให้ผัวพันในกรรมสุขในกามทั้งหลายอันเป็นธรรมะเลวทรามเป็นของชาวบ้านเป็นของปุถุชนไม่ใช่เป็นของอริยะไม่ประกอบด้วยประโยชน์ 2. การประกอบตนให้เหน็ดเหนื่อยลำบากเปล่า ซึ่งเป็นทุกข์ไม่ใช่เป็นของอริยะไม่ประกอบด้วยประโยชน์อันนี้คือสองข้อเลยสุดโต่งสองอย่างเนี่ยพระศาสดาบอกไม่ใช่ไม่ใช่เพราะมีสมณพราหมณ์บางเหล่านี่ก็จะมีบอกนะว่าเออบริโภคการมให้ถึงที่สุดเลยนะอันนี้เป็นนิพพานอันนี้ฝั่งเนี้ยดีอุูเจ้าบอกไม่ใช่ไม่จริงแต่บางพวกก็บอกเอาให้สุดเลยนะ ทุกให้สุดเลยนะอ่ายืนขาเดียวอ้าปากกินน้ําค้างหรือพวกนิครณเนี่ยยืนไม่ขยับไม่ก้าวนิ่งๆใช้ความเพียรอยู่อย่างเนี้ยพระเจ้าเข้าไปถามเนี่ยเพียรมากขนาดเนี่ยทุกข์ไหมบอกทุกข์ยิ่งเพียรมากยิ่งทุกข์ไหมใช่ยิ่งทุกข์กมาก <c oughs> เอ๊ะเราจะรู้ได้ไงกรรมมันดับไปได้ยังไง <c oughs> ก็ไม่รู้อาจารย์นิครนสอนมาอย่างเนี้ยอ่าถ้าไม่ขยับร่างกายเนี่ยไม่ก้าวขาไปไม่ก้าวถอยกลับเนี่ยกรรมกรรมใหม่ไม่ทําขึ้นกรรมเก่าจะดับไปเองใครเชื่อน,นิครนก็ไปลองยืนดูนะอ่าดู